แกะกล่องจุ่มเจ้าเหมียว molly เมียวเจ้าเพื่อนฉบับกระเป๋า Molly Pocket Friend เจ้าแมวเมียว Molly Pocket Friend เป็นแมวเมียวที่อยู่ในกระเป๋าของคุณ เจ้า Molly Pocket Friend มีทั้งหมด 6 ตัว 6 แบบ และอีกหนึ่ง secret เปิดตัวหูแมวในตำนาน ว่ากันว่าหากใช้เจ้าหูแมวนี้ เปิดกล่องเจ้า Molly Pocket Friend ก็จะเพิ่มอัตราการได้ secret 0.111111111111111% ถุง Molly Pocket Friend ครับ Baby Molly Who the Good Girl เมียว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 
เจ้าน้อน molly สีชมพูตาเขียวหน้าแป้นแล่นแป้นแล่น แมวเหมียวสุดน่ารัก Who's the good girl ใครนะ เป็นเด็กสาวที่ดี น้อนมาในชุดแมวสีชมพูตาเขียวหางฟูตะลาก น้อนมาพร้อมกับเจ้าการ์ด molly ชุดแมวสีชมพูที่ซ่อนเอาไว้อยู่ในกระเป๋า Who's the good girl เป็นคำถามที่น้อนมักจะถามกับเพื่อนเสมอว่า ใครกันนะเป็นเด็กสาวที่ดี ก็จะขอตอบว่า ใครก็ได้เป็นเด็กสาวที่ดี นอกจากแก
เป็นอย่างไรกันบ้าง กับเจ้า Molly Pocket Friend เพื่อนฉบับกระเป๋า ตัวนี้ หากท่านชื่นชอบในเจ้า molly เป็นคนรักแมว ก็จัดหากันมาได้ แต่ถ้าหากท่านไม่ชื่นชอบแมว โดนขนแมวแล้วคัน โดนแมวข่วนจนกลัวแมว หรือไม่ชอบ molly ก็ไม่ต้องสนใจ อยู่เฉยๆกับบ้านต่อไปนั่นแหละครับฮ่อ